กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการคนหลังข่าวค่ะ เรายังคงเกาะติดการอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัลรุ่นที่สอง หรือไฮด้าสอง ที่จะได้เรียนรู้วิธีการดูแลสุขภาพแบบองค์รวม สามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่อที่จะให้คนที่คุณรักและตัวคุณเองมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง จิตใจก็เข้มแข็งจะได้ปลอดภัยห่างไกลโรคนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้จะพาทุกคนมาทำความรู้จักและหาวิธีการในการป้องกันโรคที่เป็นโรคภัยใกล้ตัว เป็นโรคจากพฤติกรรม เป็นโรคติดต่อไม่เรื้อรังค่ะ แต่ว่ามีหลายโรคทีเดียวนะคะ ยกตัวอย่างเช่น เบาหวาน ความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูง โรคอ้วน รวมถึงโรคที่เกี่ยวเนื่องกับไต เครื่องกรองในร่างกายของเรา รายละเอียดเป็นอย่างไร ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ การอบรมหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตนวัตกรรมการจัดการสุขภาพยุคดิจิทัล หรือไฮด้ารุ่นที่สอง ณ โรงแรมชาเทรียมริเวอร์ไซด์ ได้จัดให้มีการบรรยายวิชาการในหัวข้อ โรคภัยใกล้ตัว เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง ซึ่งรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสว่างจิตสุรอมรกุล รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิรพยาบาลกล่าวว่า ทั้งสามโรคมีความสัมพันธ์กัน เมื่อเป็นโรคดังกล่าวแล้วต้องพบแพทย์ กินยารักษาอย่างต่อเนื่องเพื่อป้องกันอวัยวะที่สำคัญ เช่น ไต ตา เท้า ให้สามารถใช้งานได้เหมือนปกติ ทั้งนี้โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง เป็นโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง หรือ เอ็น ซี ดี เกิดจากการมีพฤติกรรมเสี่ยงจนก่อให้เกิดโรค เช่น ดื่มเหล้า สูบบุหรี่ กินอาหารมัน เค็ม รสจัด ความเครียด และขาดการออกกำลังกาย ทำให้เกิดโรคต่างๆ เช่น อ้วน ความดันโลหิตสูง เบาหวาน หัวใจ และหลอดเลือด ไตวายเรื้อรัง ทำให้มีอัตราการเสียชีวิตมากขึ้น ดังนั้นต้องควบคุมลดอัตราการเสียชีวิต ประชาชนต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคที่ไม่เหมาะสม เช่น อาหารที่ให้พลังงานสูง ทำให้น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้น ก่อให้เกิดโรคอ้วน วิถีชีวิตคนเมืองถือเป็นตัวแปรที่สำคัญเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น การกินอาหารจังฟู้ด ไม่ออกกำลังกาย ทำงาน และสังคมผู้สูงวัย ทำให้การใช้ชีวิตมีความเสี่ยง ดังนั้นจึงแนะนำว่าอายุ สี่สิบห้า ปีขึ้นไปควรต้องตรวจสุขภาพเป็นประจำทุกปีค่ะ โรคอ้วนประเทศไทยของเราผู้หญิงเป็นโรคอ้วนมากกว่าผู้ชาย โดยกลุ่มประเทศเอเชีย ประเทศไทยอยู่ในอันดับสองของการเป็นโรคอ้วน อันดับหนึ่งได้แก่มาเลเซีย ดังนั้นจึงต้องมีการคำนวณค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ที่จะต้องไม่เกิน ยี่สิบห้า ถ้าเกิน สามสิบ ถือเป็นโรคอ้วน มีอายุไขลดลง สาม ปีมีการวัดเส้นรอบเอว ถ้าหากเพศชายมีขนาดเส้นรอบเอวเกิน เก้าสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบหก นิ้วขึ้นไป เพศหญิง แปดสิบ เซนติเมตร หรือ สามสิบสอง นิ้วขึ้นไปจะเป็นโรคอ้วน และเสี่ยงก่อให้เกิดโรคต่างๆตามมา เช่น เข่าเสื่อม กลั้นปัสสาวะไม่ได้ มะเร็งลำไส้ มะเร็งเต้านม และหยุดหายใจขณะนอนหลับ โรคเบาหวานเป็นโรคเรื้อรังที่มีน้ำตาลในเลือดสูง เกิดจากอินซูลินมีน้อยหรือไม่มี ขาดอินซูลิน หรือดื้ออินซูลิน การเกิดโรคเบาหวานในบริบทเขตเมือง เช่นผู้ที่มีความเสี่ยงเกิดเป็นโรคเบาหวาน คือผู้หญิงตั้งครรภ์ ทารกแรกเกิด เด็กอายุน้อย ขาดอินซูลินเนื่องจากตับอ่อนโดนทำลาย ทำให้ต้องฉีดอินซูลินตลอดชีวิต คนอ้วนที่เกิดจากกรรมพันธุ์และพันธุกรรม ผู้สูงอายุที่มีอายุขัยยาวนาน การตรวจพบโรคเบาหวาน การตรวจสุขภาพประจำปี ตรวจเลือด ตรวจปัสสาวะ เบาหวานไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้ แต่สามารถควบคุมได้ โดยใช้วิธีลดน้ำหนักตัวลงให้ได้ร้อยละสิบห้า โรคความดันโลหิตสูงที่ดูจากตัวเลข โดยใช้วิธีวัดความดัน เกณฑ์วัดความดันค่าปกติควรจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ ถ้าหากเกินกว่านี้ควรต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง เช่น ลดน้ำหนัก เน้นกินผักผลไม้ กินเกลือโซเดียมให้น้อยลง ไม่ควรจะเกิน สองพัน มิลลิกรัมต่อวัน ออกกำลังกาย เช่นเดินเร็ว เต้นแอโรบิก สามถึงห้า วันต่อสัปดาห์ งด หรือลดการดื่มแอลกอฮอล์ โรคไขมันในเลือดสูง ประเมินปัจจัยต่างๆ จากแอปพลิเคชัน ไทย ซี วี Risk Score ภายในระยะเวลา สิบ ปี ถ้าหากพบว่ามีความเสี่ยงต้องมีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เลือกบริโภคอาหารชนิดดี ควบคุมอาหาร ลดอาหารที่มีไขมัน ลดน้ำหนัก และออกกำลังกาย เช่น การเดิน การเต้นแอโรบิก และการกินยาตามที่แพทย์สั่ง ไม่ซื้อยากินเอง สุขภาพดีไม่มีขาย ถ้าเกิดอยากได้ เราก็ต้องสร้างเองค่ะ ส่วนทางพลอากาศโทนายแพทย์อนุตระจิตตินันท์จากศูนย์โรคไตโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช กรมการแพทย์ทหารอากาศ ได้บรรยายในหัวข้อ โรคที่เกี่ยวกับไตเครื่องกรองของร่างกาย ว่าไตทำหน้าที่ในการกำจัดของเสียทางปัสสาวะ รักษาสมดุลของน้ำ รักษาสมดุลของเกลือแร่ สร้างฮอร์โมนกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดง โรคไตแบ่งออกได้เป็น หก ประเภทด้วยกัน ได้แก่ไตอักเสบ ถุงน้ำในไต กรวยไตอักเสบ ไตวายเฉียบพลัน นิ่วในไต และไตเรื้อรังค่ะ จำนวนผู้ป่วยล้างไตสะสมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีมากกว่า สองแสน ราย ทั้งฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียม ล้างไตทางช่องท้อง ผู้ป่วยสามารถใช้สิทธิการรักษาได้ คิดเป็นค่ารักษาพยาบาลที่รัฐบาลต้องรับผิดชอบ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนต่อคน จากข้อมูลขององค์การอนามัยโลกพบว่าประเทศไทยเป็นโรคไตอยู่ที่อันดับ ห้า ถึงอันดับ หก โดยอันดับหนึ่งคือไต้หวัน รองลงมาคือญี่ปุ่น สิงคโปร์ อเมริกา เกาหลี ซึ่งวิธีการดูแลไตก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ควบคุมระดับความดันโลหิต เลือกกินอาหารและควบคุมน้ำหนัก ดื่มน้ำให้เพียงพอ ไม่สูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงการใช้ยาที่ไม่เหมาะสม และคัดกรองโรคไตในผู้ที่มีความเสี่ยงสูงค่ะ รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ